ถ้าคุณอยากให้แฟนเอาอกเอาใจคุณไปตลอดทั้งชีวิต คุณต้องเข้าใจกฎข้อนี้ครับกฎของกับดัก ทางอารมณ์ครับจำไว้ครับว่าคนที่อ่อนแอในจังหวะที่ใช่คือคนที่ฉลาดที่สุดเพราะคนแกร่งไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักเลยครับ คุณรู้ไหมครับบางคนเก่งหล่อสวยรวยดีดังแต่ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จในความรักเพราะเขาเหล่านั้นพยายามแอคให้อีกฝ่ายเห็นว่าฉันเป็นคนแข็งแกร่งตลอดเวลาครับเขาเลยไม่ได้รับความรัก มันมีจิตวิทยาซ่อนอยู่ครับ ในบางครั้งเนี่ยคุณต้องแซงอ่อนแอบ้างครับเพื่อ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีความสำคัญสำหรับเราครับ สองจุดหนึ่ง ครับนั่นคือการแสดงความอ่อนแอและการสื่อสารที่ทำให้อีกฝ่ายไม่ป้องกันตัวครับคือคำพูดของคุณมันทำให้คนป้องกันตัวตั้งแต่แรกเนี่ยคุณไม่มีทางชนะในความสัมพันธ์ครับคำพูดของคุณมันต้องสื่อเวลาคุณสื่อสารออกไปเนี่ยอีกฝ่ายบอกโอ้ยยอมแล้วจ้ะที่รักจ๋านะครับหัวใจละลายวางอาวุธลงทั้งหมดครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักนะครับอยากให้แฟนหลงไหลและต้องการให้แฟนที่อยู่กับคุณเนี่ยนะครับไม่มีอีโก้กับคุณอีกเลยนะครับไม่พยายามเอาชนะคุณอีกเลยครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับนะจากราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับคนจะวางอีโก้กับคุณก็ต่อเมื่อเขาเห็นคุณค่าของคุณคนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณตอบสนองความอยากของเขาได้คนจะวางอีโก้ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าคุณไม่มีใครมาแทนที่คุณได้อีกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้เนื้อหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่อีโก้จัดๆนะนะครับมีเทคนิคในการปราบคนอีโก้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด เทคนิคครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะคนที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ